นะโมเมสัพพะพุทธานัง อุปปันนานัง มะเหสินัง ตัณหังกะโร มะหา วีโร เมธัง กะโร มะหายาโส สารนัง กะโร โลกะหิโต ทีปัง กะโร ชุตินทะโร โกนทันโย ชนะปาโมโค มัง คะโลปุริสา สะโพ สุมะโน สุมะโน ทีโร เรวะโต ระติวัฒ โน โส ภีโต คุณสัมปันโน อโน มัทธัสสี ชานุต ตะโม ปะทุโม โล กะปัจโช โต นาระโท วรสารถี ปะทุมุตตะโร สัตตสา โร สุเม โท อา ปติปุคคะ โล สุชาโต สัพ พะโล กักโค ปิย ทัสสี นาราสะโพ อัตถทัสสี กา รุณิโก ธัมมทัสสีตะโม นุโทสิทธันโท อัสสะโม